มีอยู่ข่าวหนึ่งนะครับ สามีเนี่ยเขาตามหาภรรยาภรรยาเนี่ยหายไป สิบสาม วันและหายไประหว่างการไปส่งลูก ซึ่งผู้หญิงที่หายไปนะครับ นั่นก็คือคุณมะเหมี่ยวเขาเคยเป็นอดีตนะครับ ผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของทางใต้อะโพสต์เนี่ยเขาก็โพสต์มาบอกว่าเออหายไปแล้ว แล้วก็มีรางวัลให้ สามหมื่น บาทนะถ้าใครแจ้งเบาะแสมา สุดท้ายนะครับก็ ติดต่อกลับมาแล้วนะทางคุณมะเหมี่ยวนี่ติดต่อกลับมาแล้วบอกว่าปลอดภัยดี แต่ที่ ออกไปเนี่ยหนีออกไปเนี่ย ไม่กลับไปบ้านไม่เจอฝ่ายชายเนี่ยก็เป็นเพราะว่า เกิดความรุนแรงในครอบครัว โอ้ โดยคุณมะเหมี่ยวเนี่ยเขาก็เปิดเผยว่าที่เขาหายไปอย่างที่บอกครับว่า ในระหว่างที่อยู่ด้วยกันกับทางสามีเนี่ยสามีก็คือมีการใช้ความรุนแรงแล้วก็แสดงความรุนแรงเนี้ยต่อ หน้าของครอบครัวของแฟนอะเออกับแม่ผัวนั่นอะเอาพูดง่ายๆ คุณมะเหมี่ยวก็รู้สึกว่าเออแบบเหมือนพอทะเลาะกันก็ลงมือตลอดอะไรเงี้ยก็ เลือกที่จะขอเลิกกันแหละ เนี่ยเดี๋ยวกลับไปเคลียร์แล้วตัวเองเนี่ยยืนยันเลยว่าต้องการที่จะเลิก ส่วนตัวเองกับลูกเนี่ยปลอดภัยดีทุกอย่างโอเคอ่ะเป็นอันว่าจบมหากาพย์นะครับการหายตัวไป